โอเคก็ในส่วนของเกม The Battle Cat ก็มีอัปเดตอีเวนต์อะไรมาอีกแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เปิดตัวมาแบบงี่เง่าแล้วเอาใหม่ โอเค อย่างแรกก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game EZ Thailand กันได้เองนะครับผมก็ในส่วนของนี้ผมจะมาตะลุยอีเวนต์ทั้งหมดของณวันนี้นะครับผม ซึ่ง บางตัวผมก็ได้เล่นไปแล้วนะ ส่วนไอ้ที่มันเป็น hard normal easy ผมจะขอตัดไปด่านที่ว่าด่านสุดท้ายของมันนะเพราะแบบด่านแบบปกติมันน่าจะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่นะ โอเคเรามาเริ่มจากอันแรกเลยก็คือ New Shelter ซึ่งผมก็เล่นไปแล้วแล้วก็มันก็ปลดล็อกอะไรมาก็ไม่รู้นะ ในประเทศ Japan ญี่ปุ่น โอ้โห เสียงรถพ่วงครับผม รู้เดี๋ยวโฆษณานั้นเข้าอีกแล้วนะโฆษณาอะไรนะ เออ ผมไม่ทันยุคนี้ว่ะ อะไรนะ ไอ Ford Ranger Raptor Generation Brown One Five What the ตัวอะไรวะน่ะ เดี๋ยวนะ มันเหมือนเอาตัวละครใช่ไหม ผมไม่รู้มันยากไหมอ่ะ แต่ขึ้น Subway Train ขนาดนี้ก็น่าจะยากพอตัวเนี่ย ต้องขอโทษเรื่องไอเสียงรบกวนนิดนึงนะ เพราะว่าผมแบบ มาอัดแบบไม่ค่อยอิสระสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาจากเรียนพิเศษสุดๆเลย Easy ฮะ บอกคำเดียวไม่พูดเลยมาก ไม่การันตีด้วย Deadly ดู <laughs> อุ้ย energy เยอะมากเลย300นะ เอ้ย ถือว่าเยอะนะ เดี๋ยวเราเอารถไฟไปเปิดกันนะ เออ ผมก็ไม่ได้จับ Battle Cat มาค่อนข้างที่จะนานพอตัวแล้ว เพราะฉะนั้น เออ อย่าบอกว่าผมกระจอกหรือว่ายังไงนะ เพราะว่าผมก็กากอยู่แล้ว ยากขนาดนี้เลยเหรอ โอเค ผมไม่ไหวแล้ว ผมขอด่าที่ผมเริ่มรำคาญแล้ว อันนี้ผมไม่ติ๊งต้องผมเริ่มจะรำคาญกับมันแล้วนะ เริ่มหัวติดไฟเล็กๆน้อยๆถึงปานกลาง Emperor มันจะช่วยอะไรไหมอ่ะ คือแบบยังไงอ่ะ มัน <laughs> ไม่น่าช่วยผมเอาอาคูไดไปดีกว่า คือแบบอ่านมันอาจจะไม่ได้ชื่อตามที่ผมพูดเสมอนะ เพราะว่าแบบ คือผมก็เรียกไปงั้นๆนั่นเลยนะ เอาตัวนี้ไปผลักแล้วกัน ไปน่าจะโอเคเลย ไปดูโฆษณาแป๊บนึง โอเค คุณผู้ชมผมมากับ 444 Energy แล้วไป เอา speed ออกไปเถอะ ทำไมธงรัสเซียมันไม่อยู่ตรงกลาง มันเอาไว้ทำไมสักไกลเนี่ย อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องประเทศผมจบเกรด4มาครับไม่เป็นไรหรอก อย่าเรียกเรื่องแบบไอ้นั้นเลย เรียกประเทศเลย เรียกปากมากมากกว่า <laughs> หาเรื่องกับเพื่อนได้จริงๆนะผมแบบยังไง เกี่ยวกับประเทศอะ งงตาม โอเค ดูเหมือน ราบรื่นไหมวะ มันไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ในสายตาผมเพราะฮาร์ดี้โดนตีรัวๆเลย โอเค โอเค นี่ ไม่รอดนะบามุดผม เอาจากที่ผมบอกว่ามันเลือดน้อยกลายเป็นเลือดโคตรเยอะเลย ชิปแล้ว โอ้โห มันตีบามุดแบบ ครั้งเดียวกระเด็นเลยอะ ผมไม่โอเคเรื่องนี้ แรงเกินไปเปล่า ตีอะแรงเกินไปเปล่า เงินนี่คือแบบมหาศาลนะแต่แบบ ก็คือพร้อมตายทุกเมื่อแล้วนะ น่าจะถึงบ้านนะ นั่นไง What the เปิดมาอย่างเต็มใจ ไม่รอด เอาโคได้ยิงไปดิ เออ ให้บอสมันกระเด็นตายตายไปแล้ว จะอยู่ทำไมให้นานเนาะ แม่ ค่อยมาดูperfect timing หน่อย คอมโบไม่ค่อยดี ยอมรับ อาโคได้อย่าเล่นตลกนะ บอสมันก็ถึกเกิน มันต้องรีบเคลียร์ตอนไอ้กองนี้ไปก่อนอะ อ่ะ ขอร้องละ ตายแล้วเถอะ โอ้โห ยากจังวะ ยาก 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 ผมพอแล้ว ผมไม่อยากเล่นแล้ว ยากเกิน เออ จบ พอจะบ้าแล้ว คุ้มค่ามาก คุ้มค่าแบบ คุ้มค่ามากครับผม ผมไม่อยากจะพูดเลย คุ้มค่ามากๆ เลยนะ คุ้มค่ามาก ถ้าพูดผมคงไม่ช่วยแหละ เหมือนที่ผมบอกแล้ว ผมบอกคุ้มค่าคุ้มบ้า ไป ด่านต่อไปกันเถอะ ไอ้นี่เลยเจแปน เออ ช่างมันเถอะ อันนี้ผมเคลียร์ไปแล้วก็ตัดออกไปเลยนะ นี่ ที่รัสเซียผม โอ้ สลัดรัสเซียมีทุกที่ เออ ผมเอาทีมสีดำไปเล่นเหรอ เออ สมองจะปวด เฮ้ย เอาตัวอะไรออกมาก่อนดีกว่า เดี๋ยวบาร์มันจะมา เออ นูบ โห easy นะ Very hard ด้วย เลเวล1หาย เจแปนอีกแล้ว USA อยู่ฝั่งนี้เหรอ อ๋อ มันคือมันบนทั้งโลกไงก็ ตรงไรรัสเซียแล้วก็ ผมอธิบายให้คุณฟังไม่ได้หรอกก็แบบ คือมันอยู่นอกกล้อง แค่นี้ก็สัมผัสได้ถึงความยากแล้ว อาคุมาอีกแล้ว นี่ดีนะผมจำชื่อธาตุได้นะ ผมเกลียดไอ้ไก่นี่มากเลย ในอันแคนดี้รีเจนในไก่เนี่ยทำผมปวดมาก มันมีแต่ตัวตีไก่ๆชี้ๆไม่ค่อยได้เล่นเลย ตัวไก่บ้านี่ โอ้แม่เจ้า ทำไมผมรู้สึกเหมือนผมกลับไปเล่นใหม่อย่างนี้ก็ไม่รู้ โอ้โห ยากเกิน นี่ตัวที่มันเป็นตัวจากการ์ตูนหรือนะ มันน่าจะมาจากเกมมากกว่าผมว่ามันไม่ได้มาจากการ์ตูนนะ ใครพอรู้ข้อมูลก็บอกแชร์กันได้นะ คือผมก็แบบ นี่น่าจะเป็นเกมยุค90อ่ะ ผมเดา 90 ไม่ก็ 80 อ่ะ ถ้าแพทเกมมานะ <laughs> เลเวล1จริงเปล่า เลเวล1จริงเปล่า <laughs> ไม่รอด แล้วมันมากับอาคุเลยนะ นะ นี่ไก่บ้า ลูกไก่ ผมไม่เกณฑ์จะขึ้นแล้วเจอไอ้ไข่เนี่ย โอ้ฐานในเลือดจะเยอะ พอ อะอะไรอะไร regen นะ regen cat eye ใช่ไหม ก็คุ้มอยู่หรอก แล้วเดี๋ยวไอ้ hard มันจะต่อเป็น EP หน้าไม่ได้เพราะว่าผมจะขี้เกียจทำก่อนนะมา ไหนๆก็เล่นแล้วมาเล่นกันต่อเถอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยนะครับผม ที่ผมสังเกตมา มันจะเสียงดังทำไมวะเนี่ย จะมีที่ผมเห็นตอนนี้สเปนรัสเซีย จีน สหรัฐ บราซิล อินโดนีเซียเอ้ยอินเดียไม่ใช่อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น แล้วก็ไทย แล้วก็แถบล่างๆไทยนี่ก็คืออินโดนีเซีย ตรงที่เป็นเกาะตรงนั้นฟิลิปปินส์ไอ้นั่นเวียดนาม ลาว พม่า รัสเซียสังเกตง่ายสุดมันใหญ่ที่สุดเลย <laughs> เอามา เดี๋ยวผมเริ่มแค่ hard อย่างเดียวก็ได้เอาเปลี่ยนคำพูดแล้ว ยากเกิน speed เลย ประเทศผมเกิดเนี่ยทำไมผมจะไม่ชนะล่ะ <laughs> จริงหรือไม่ ข้าไม่รู้ แต่ที่นี่ Southeast Asia เปิดมาไม่ค่อยสวย หมาเต็มหมดเลย อ๋อไอตัวยากๆนี่ใช่ไหม ผมจำได้ตอนผมไม่ได้อ่านให้คุณผู้ชมดูอะผมนั่งบ่นอยู่กับมันไปครึ่งวันอะ Toxic เก่ง โอ้โห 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 ใจเย็น ใจเย็นพี่ ใจเย็น ใจเย็น ตายสักตัวนึงก็ดี เออปิด speed ก่อนสิ speed ก่อนปิด speed ก่อน ตอนนี้ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ค่ายตัวมันตีไกลๆมันสักตัวสิ ขอร้องอ่ะ นี่ตัวไอ้ถือไอ้มีดวูล์ฟเวอรีนเนี่ย ผมไม่รู้มันอะไรนะคือไม่ค่อยทันเด็กยุคนี้หรอก แก่เกินแล้ว เคบาวุธมาแล้ว ตอนเล่นกูเล่นยังไงให้ผ่านนะ ไอ้กระรอกบ้า อี อย่ามาเป็น support อยู่ตายแล้ว เอ้ย เออตีไม่ถึงดีแล้ว ไป <laughs> เกือบตาย โอ้ my god 1,800ได้น้อยกว่าเดิมอีก มา ได้อะไรมาบ้าง มา เดี๋ยวเรามาลองเปิด6ใบกันเถอะ โอ้อาหารแมว99ไป ยืดออก Legend Ticket ผมขี้เกียจเติม ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ นี่อะไรมัน ดิกเพนซี ซีซอมบี้ ก็ไม่น่ามีอะไรแหละ อ๋อ ที่ได้มาใหม่ก็คือเลใช่ไหม นี่คือตัวที่ผมได้มา2ตัว อันนี้สุ่มกาชาหรือว่าได้มาจากไหนเราจำไม่ได้ แล้วก็ไอตัวนี้ที่เพิ่งได้มาล่าสุด โคตรน่าเกลียด อูเบอร์ผมได้ตัวใหม่มาด้วยนะ ไอโบล่าโบลงโบลี่อะไรเนี่ย โบล่า นะ ก็ผมได้อูเบอร์มันไม่ค่อยกี่ตัวหรอก เพราะว่าแบบ เล่นนอกรอบก็ดวงเกลือเหมือนเดิมอะ รีเจนก็2ตัวเหมือนเดิมนะ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน อันนี้คุณผู้ชมอย่าคิดว่าผมดวงดีขนาดนั้น โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่เป็นการแจ้งเตือนนะครับผม แล้วก็สำหรับส่วนของสิทธิต่างๆของ YouTube ผมจะขอไม่ลืมเพราะว่าผมขี้เกียจนั่นเองนะครับผม โอเค ก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้า ไม่ก็ เดือนไหนสักเดือนนึงอะเนี่ย โอเค บาย